同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน第七课第七课แปลว่าบทที่เจ็ดนะคะสำหรับวันนี้เราจะสอนหน้า หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ให้ student หยิบหนังสือสีแดง เล่มที่เราซื้อโชว์ขึ้นมาได้เลยนะคะ Student จำได้ไหมคะว่าบทที่เจ็ดคือเรื่องอะไร บทที่เจ็ดคือเรื่อง我爸爸是医生我爸爸是医生แปลว่าคุณพ่อของฉันเป็นคุณหมอนะคะ Student เปิดไปหน้าที่ หกสิบสี่ นะคะ เราจะทบทวน生词กันก่อนนะคะ生词แปลว่าคำศัพท์นะคะ ไปดูคำแรกค่ะ คำแรกคือชื่อชื่อแปลว่าเป็นหรือว่าแปลว่าใช่นะคะ คำที่สองเออเออแปลว่าของ แสดงความเป็นเจ้าของ คำที่สามเผิงโหยเผิงโหยแปลว่าเพื่อนนะคะ คำที่สี่学生学生แปลว่านักเรียนนะคะ คำที่ห้า不是不是แปลว่าไม่ใช่นะคะ คำที่หก医生医生แปลว่าคุณหมอนะคะ คำที่เจ็ดมามาแปลว่าไหม หรือว่าแปลว่าหรอ ใช่ไหม หรือเปล่านะคะ ใช้กับประโยคคำถามนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น part 听力นะคะ 听力แปลว่าการฟังนะคะ ให้ student นะคะ เปิดไปหน้าที่ หกสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวไปดูข้อแรกนะคะ ข้อแรกเราจะพูดว่า学生学生学生แปลว่าอะไรคะ学生แปลว่านักเรียนนะคะ ลองดูนะคะว่าใครคือนักเรียนนะคะ ให้ student วงลงไปได้เลย คำตอบคือข้อ B นะคะ ต่อไปข้อที่สอง哥哥哥哥 student ใครรู้แล้ว วงลงไปได้เลยนะคะ哥哥แปลว่าพี่ชาย แสดงว่าข้อนี้ต้องตอบอะไรคะ ต้องตอบข้อ B นะคะ ต่อไปข้อที่สาม医生医生ใครรู้คำตอบแล้ววงลงไปได้เลยนะคะ医生แปลว่าคุณหมอนะคะ คำตอบคือข้อ A นะคะ ต่อไปนะคะในหน้าที่ หกสิบแปด ในข้อ สี่ นะคะ เราซื้อจะพูดว่าเราซื้อ เราซื้อ เราซื้อแปลว่าอะไรคะ เราซื้อแปลว่าคุณครู แสดงว่าข้อนี้ต้องตอบอะไรคะ ข้อ B นะคะ ต่อไปข้อที่ห้า เราซื้อจะพูดว่า我家有五口人，有爸爸妈妈哥哥妹妹和我อีกรอบนึงนะคะ我家有五口人，有爸爸妈妈哥哥妹妹和我สำหรับข้อนี้นะคะ เราซื่อจะพูดประโยคยาว แต่ให้ student จับใจความแค่我家有五口人五แปลว่าห้านะคะ นักเรียนลองนับเอาก็ได้นะคะ เพราะว่าเราซื้อพูดแค่ว่า我家有五口人五口สามารถนับได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วสามารถวงได้เลยนะคะ ข้อนี้ตอบข้อ C นะคะ part ต่อไปจะเป็นเสียฮั่นจื้อ เสียฮั่นจื้อนะคะ แปลว่าการเขียนอักษรภาษาจีนนะคะ ในหน้าที่ หกสิบเก้า นะคะ จะเป็นการคัดคำว่าหนี่ หนี่ตัวนี้นะคะ แปลว่าผู้หญิง student สามารถดูตัวแรกได้เลยนะคะ มีด้านข้าง ก็คือผู้หญิง แล้วก็ตัวที่สอง หนี่ด้านล่างก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน student ลองดูนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมสีเหลือง example ตัวแรกนะคะ ทา ทา แปลว่า she เป็นผู้หญิงนะคะ ด้านล่าง ขอ ขอ แปลว่า grandmother นะคะ สำหรับการคัดให้ student ดูจากตัวหนังสือที่เราซื้อขึ้นให้นะคะ เขาจะเขียนลำดับขีดให้แล้วนะคะ ให้ดูสีแดงตัวแรกเลย สีแดงตัวแรกปุ๊บ ดูเส้นต่อไป ใครไม่รู้ student ดูได้นะคะว่ามันมีสีเขียว student เห็นไหมคะ ด้านบนก่อนที่หนูจะคัดลงไป เขาจะเขียนลำดับขีดมาให้ว่า student จะต้องเขียนตัวไหนก่อน แล้วก็ทริคนะคะ ให้เขียนจากซ้ายไปขวา แล้วก็บนลงล่างนะคะ student ลองคัดดูนะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบ ก็จะเป็นการคัดเหมือนกันนะคะ ให้ student คัดลงไปได้เลย ตัวแรกคือคำว่าห女แปลว่าผู้หญิงนะคะ อย่าลืมนับลำดับขีดด้วยนะคะ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ ห女มีสามขีดนะคะ ใครไม่รู้ว่ามีกี่ขีดให้ student นับจากช่องสีเขียวๆนะคะ ได้เลย ต่อตัวที่สองนะคะ ทา ทาตัวนี้ใช้กับผู้ชายนะคะ มีทั้งหมดห้าขีดนะคะ ต่อไป ทาตัวที่สามนะคะ เป็นทาผู้หญิงนะคะ มีทั้งหมดหกขีดนะคะ ต่อไปตัวสุดท้าย เตอ เตอที่แปลว่าของ มีทั้งหมดแปดขีดนะคะ อย่าลืมนะ ให้ student คัดจากซ้ายไปขวานะคะ บนลงล่างนะคะ คัดต่อมาจะเป็นเย่ตู เย่ตูแปลว่าบทความหรือว่าการอ่านนะคะ ต่อไปนะคะในหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด เราสื่อจะมีรูปภาพและก็บทความมาให้นะคะ บทความเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า你好我叫张三我是学生นะคะ แปลว่าสวัสดีครับ我叫张三ผมชื่อจางซาน我是学生ผมเป็นนักเรียนนะคะ ต่อไป我家有四口人爸爸妈妈哥哥和我นะคะ แปลว่าครอบครัวของผมมีสี่คน มีคุณพ่อคุณแม่พี่ชายแล้วก็ผมนะครับ ต่อไปป้าป่าปูชื่อ学生他是医生เขาบอกว่าคุณพ่อไม่ใช่นักเรียน แต่ว่าคุณพ่อเป็นคุณหมอนะคะ ต่อไปมาม่าปูชื่ออีเซิง他是老师นะคะ เขาบอกว่าคุณแม่ไม่ใช่คุณหมอ แต่ว่าคุณแม่เป็นคุณครูนะคะ ต่อไป我哥哥叫张二他是学生เขาบอกว่าพี่ชายของฉันน่ะชื่อจางเอ้อ เขาอะเป็นนักเรียน ต่อไปนะคะเป็นหุยตาเว่นฉีนะคะ หุยตาเว่นฉีแปลว่าตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่งจางซานชื่อ学生จางซานชื่อ学生แปลว่าจางซานอะเป็นนักเรียนหรือเปล่านะคะ ข้อนี้นะคะต้องตอบตุ้ยนะคะ ต่อไปข้อที่สอง他爸爸是老师他爸爸是老师แปลว่าคุณพ่อของเขาเป็นคุณครูหรือเปล่านะคะ ข้อนี้ต้องตอบปูตุ้ยนะคะ เพราะว่าในบทความเขาบอกว่า ป้าป่าชื่ออีเซิงนะคะ แปลว่าคุณพ่อเป็นคุณหมอนะคะ ต่อไปข้อที่สาม他妈妈是老师他妈妈是老师แปลว่าคุณแม่ของเขาเป็นคุณครูหรือเปล่านะคะ ข้อนี้ตอบตุยนะคะ ต่อไปข้อที่สี่他哥哥是医生他哥哥是医生แปลว่าพี่ชายของเขาเป็นคุณหมอหรือเปล่านะคะ ข้อนี้ตอบตุยนะคะ เพราะว่าในบทความเขาบอกว่า哥哥是学生นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้ว ข้อห้าเขาบอกว่า他哥哥叫จางเอ้อ他哥哥叫จางเอ้อแปลว่าพี่ชายของเขาชื่อจางเอ้อหรือเปล่านะคะ ข้อนี้ตอบอุ้ยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อจะสอนเพียงเท่านี้นะคะ เราซื้ออยากให้ student ทุกคนไปทบทวนคำศัพท์นะคะ แล้วก็ ทบทวนแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ครั้งนี้ในเล่มหนาไม่ต้องถ่ายรูปให้เราซื้อนะคะ เซียเชียตาเจียขอบคุณค่ะทุกคน